หลายคนอยากรู้เปิดวาร์ปแอปหาคู่สุดฮิตที่จัดสรรเนื้อคู่ให้คะน้าริญญารัตน์ได้เจอท่านทิพย์ไฮโซเก๊ที่นี่ จากกรณีข่าวดังกันจอมพลังนะครับได้พาคะน้าริญญารัตน์ดาราสาวนั้นออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสถึงเรื่องราวถูกฝ่ายชายนั้นหลอกให้รักแถมสร้างภาพอันสวยหรูอ้างรู้จักและสนิทกับนายกรัฐมนตรีและอ้างว่าตนนั้นมีตำแหน่งข้าราชการใหญ่จนทั้งคู่นั้นเกือบแต่งงานกันสุดท้ายมีคนทักมาบอกความจริงว่าเธอนั้นกำลังเป็นเหยื่อและจะถูกหลอกเพราะผู้ชายรายนี้มีโลกสองใบขณะที่คะน้านั้นยอมรับว่าเจอผู้ชายคนนี้ในแอปหาคู่ส่วนจะแอปชื่ออะไรนั้นมาดูกันได้เลยครับแอปหาคู่ที่สาวคะน้าเล่นนั้นและไปเจอหนุ่มไฮโซเก๊คนนี้ก็คือ Coffee Meets Bagel หรือชื่อย่อ CMB เป็นแอปพลิเคชันหาคู่ที่เน้นการสร้างความสัมพันธ์ที่จริงจังและยั่งยืนก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสอง โดยสามพี่น้องชาวเกาหลีใต้ได้แก่อารัมคัง ดาวุนคัง และซูคังแอปนี้ครับซึ่งมีแนวคิดที่แตกต่างจากแอปหาคู่อื่นๆโดยจะส่งคู่ที่ match คัดสรรจากข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานเช่นอายุการศึกษาความสนใจและ connection ใน Facebook มาให้ได้ทุกวันซึ่งผู้ที่ใช้งานนั้นมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการตัดสินใจว่าชอบหรือข้ามคู่แมทนั้นๆหากทั้งสองฝ่ายนั้นชอบกันก็จะสามารถเริ่มการสนทนาผ่านระบบแชทของแอปได้หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของ CMB นั้นคือการจัดจำนวนคู่แมทต่อวันเพื่อให้ผู้ใช้งานนั้นมีเวลาพิจารณาและโฟกัสกับแต่ละคนอย่างจริงจังนอกจากนี้แอปนั้นยังมีระบบ Coffee Bean ซึ่งเป็นสกุลเงินภายในแอปที่สามารถใช้เพื่อเปิดข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคู่แมทหรือใช้ฟีเจอร์พิเศษอื่นๆได้